บ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เล่นอะไรกันเอ่ย เป็นไรลูก เป็นล้อรถมอไซค์ใช่ไหมครับ
รถ ใช่น้องตัง
แล้วเราสองคนจะทำไมกันนะ
มอไซค์มีก็บินด้วยวางไว้
จะแข่งขันกันใช่ไหม
ก็บิวก็
แข่งขันคันว่ายังไงนะ
บอก อุ้ยเครื่องบิน แม่ดูเครื่องบินสีขาวอะ
อ่ะดูเครื่องบินไหนละแป๊บหนึ่ง
ดูข้างหลังมันอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
โอ้ยนู่นนะคะ เครื่องบินไข่ขาวไกลๆนู่นมองไม่เห็นแล้ว เครื่องบินไม่เห็นแล้ว เราจะแข่งกันใช่ไหม ใครกลิ้งได้
ดูนกแข่งขัน
ดูนกแข่งขันอะไร นกแข่งขันอะไรกันล่ะลูก
เนี่ยใคร
อ๋อ มันบินแข่งกันใช่ไหม
มันแข่ง
เดี๋ยวน้องต้นกับน้องพี่ต้นไม้กับน้องมีตังก็จะแข่งกันกลิ้งว่าใครกลิ้งได้ไกลกว่าใช่ไม่ใช่
ใช่
น้องตังพร้อมยังน้องตังยังน้องตังหันมาทางนี้ครับ
พร้อมแล้ว
หันมาทางนี้ลูกน้องตังหันมาทางพี่ต้นหันมาทางแม่นี่ พร้อมกลิ้งหรือยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3กลิ้งเลย เร็วกลิ้งน้องตังกลิ้งมา กลิ้งแล้วปล่อยด้วยสิครับ อ้าวเน่ กลิ้งมาแล้วกลิ้งมาแล้วกลิ้งมาแล้ว
อีกแล้ว
อ้าวกลิ้ง เน่ ของน้องตังมายังแล้วน้องตัง นี่ของพี่ต้นกลิ้งแล้ว เมื่อกี้น้องพี่ต้นกลิ้งมาก่อนไม่มีใครปล่อยลูกเลยเอาใหม่นะครับ เราใหม่พี่ต้นกลิ้ง โอ้ โอ้โอ้มันกลิ้งไปไหนแล้วกลิ้งไปไหนแล้ว มาทางนี้ครับ
แล้วมันเยอะละ
เอามา โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วชนกำแพงเลย
เครื่องนี้สิ
โอ้ กลิ้งได้ไหมโอ้ยนั่นมาแล้วชนแล้ว น้องตังมาทางนี้ครับ นี่ของพี่ต้นไปแล้วไปไกลด้วยรอบนี้ นี่โอ้ยชนชน เร็ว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 ขี่กิ้ง ปุ๊บมาแล้ว โอ้ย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  เก่งมากเริ่มเก่งแล้วเห็นไหมมันมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ชนน้องตังแล้วน้องตังลบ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 โอ้น้องตังแกล้งพี่เลยเหรอ
ยังไม่ต้องเก่ง
เร็วเร็วเร็วสิเอาน้อง
ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้อสองอันชนกันเอามาแล้วนี่ไงของพี่ต้นมาแล้ว มาแล้ว เก่งมากพี่ต้นเริ่มเก่งแล้วเห็นไหม เอ้ยน้องตา เอามา
เดินเบรกเลย
โอ้ยวิ่งเลยเหรอเอาแล้ววิ่งวิ่งแข่งกัน ถึงแล้ว โอ้ยวิ่งวิ่งชนกำแพงเลย
เดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนบ้านตาได้ไงล่ะลูก <laughs> อ่ะ ได้ไหม อ่ะได้อ่ะตึ๊บอ่ะกระโดดอย่าให้ตกสิ ตึ๊บตึ๊บ อ่ะตึ๊บ เอ๊บ
เอานั้นมาด้วยเดี๋ยวพี่
เหมือนเลขอะไรนะครับ
เลข8อ่ะ
เลข8อ่ะเล่นไงอ่ะอ๋อเดินเออโอ้ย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 ล้ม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 
อย่า ง่ายกัน
เอออ่ะ โอ้ยโอ้ย
เอาไม่ได้นะ ไม่ได้อย่างนี้ อย่า
เออโอ้ยชนกัน ตามกันสิลูก แล้วน้องตังบ้างน้องตังบ้าง
น้องตากระโดด
เอาเอ๊บเอ้ย
เออน่ะพี่ต้นทำดีๆออกกำลังอย่างนั้นแหละลูกออกอย่างนั้นแหละลูกเออเก่งมาก
เอ้ย
พี่ตังทำด้วยพี่ตังอะพี่ตังทำไปกระโดด
เยี่ยมมาก
เอา
เอาไปให้หมดดิ
ไปดิ
พร้อม1 2 3
กระโดดกระโดด
เออ
กระโดดกระโดดกระโดด
อ่ะสองรอบ
กระโดดกระโดดกระโดด
ละ 3
นอกด้วยสิ
ให้ได้5
ออกนอกกระโดดออกนอกด้วย
เหลือ3แล้ว
อ่ะเหลือ3 1 2 3อ่ะ
เอาอันนี้ออก
นี่ออกอ่ะเหลือกี่อัน อ่ะเหลือ2อัน
อย่า อันนี้ออกอ่ะ
อ่ะ อันนี้ออก เหลืออันหนึ่ง
อย่า
อ่ะต่อไปกระโดดเข้าวงนะครับ1 2 3อ่ะพร้อมยังอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะพี่ต้นกระโดด
อย่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก่งมาก
เอาอย่า
อ่ะพร้อมยังอ่ะ อ่ะกระโดด1โอ้ยกระโดดอยู่ในห่วงสิครับ อ่ะตัวเล็กบ้างนะคะตัวเล็ก อ้าวพี่ต้นแกล้งน้อง เอาเอ๊บ เอาพี่ต้นแย่งห่วงนะคะพี่ต้นแย่งห่วงน้อง น้องตังออกกำลังกายอ่ะกระโดดกระโดดเข้าห่วงลูก
เราต้องเอาออกไปอันนึงเดี๋ยวพี่จะตาเล่น
อ่ะน้อง อ่ะพี่ต้นก็อ๋อพี่ต้นจะไต่เล่น
ตรงน้ำตรงนี้มันนะ
อันนี้เพิ่มอุปกรณ์นะคะเก้าอี้2ตัวน้องตังต่อแถวด้านหลัง
น้องตังไป
เราจะทำการกระโดดเข้าห่วงแล้วก็ไต่เก้าอี้2ตัวพี่ต้น ปึ๊บไต่เก้าอี้ โอเคผ่านน้องตัง น้องตังเหยียบขึ้นเก้าอี้ ขึ้นเก้าอี้ เอ๊บอ้าว ตอนนี้อุปกรณ์เราได้ล่มสลายนะคะ รอบแรกพี่ต้นผ่านไปนี้รอบสองนะคะพี่ต้น ปึ๊บ ผ่านไปน้องตังบ้างรอบแรกไม่ผ่านนะคะ รอบที่สองอ้าวอึ๊บ เอาแล้วจะผ่านแล้ว อ้าวอย่ากลับขึ้นหน้า ผ่านไปแล้วนะคะ <laughs> bye bye พี่ต้น bye bye ฝากติดตามช่อง 2TR Story พี่ต้นไม้และน้องตังด้วยนะครับ